สวัสดีครับ ผมนายชนวิทย์นิ่มอิ่ม
ครับ ผมนายอโณทัย นางแย้มครับ นักศึกษาเอกดนตรีศึกษา ชั้นปีที่ 4 ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนองานวิชา การบันทึกเสียง 2 นะครับ อุปกรณ์ในการบันทึกเสียงมีดังนี้ครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีครับ 1 ไมโครโฟนครับ อันนี้เป็น Dynamic Microphone ครับ ไมโครโฟนทำหน้าที่ รับเสียงจากไมโครโฟน ส่งเข้าไปยังมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้ จะเป็นตัว ที่ใช้ในการปรับเสียงไมโครโฟน ให้มีคุณภาพตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อปรับเสียงในมิกเซอร์เสร็จ จะส่งออก output จากมิกเซอร์ ส่งเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ เมื่อคอมพิวเตอร์เข้าไป นำสัญญาณเสียงเข้าไป จะทำการบันทึกเสียง ในวันนี้เราใช้โปรแกรม Cubase เวอร์ชัน5 ในการบันทึกเสียง เมื่อบันทึกเสียงที่ได้ เสียงที่ได้ก็จะขึ้นเป็นกราฟเสียง เมื่อเราบันทึกเสร็จ เสียงที่ได้ก็จะประมวลผลออกจากคอมพิวเตอร์ ส่ง output มาที่ตัวนี้ครับ เป็น power mixer เป็นทำหน้าที่ขยายเสียง แล้วส่งออกไปยังมอนิเตอร์ซ้ายขวา ครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการบันทึกเสียงเปียโน โดยใช้ไมค์ ในการบันทึกเสียง ต่อใช้เปียโน บันทึกเสียงจากลำโพงของเปียโนนะครับ ครับ ในการบันทึกเสียงเปียโนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ไมค์ครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์คอนเดนเซอร์ก็คือเป็นไมค์ที่สามารถ รับสัญญาณเสียงในทิศทางที่กว้าง และจะทำให้เสียงมีคุณภาพที่ดีนะครับ เปียโนเป็นเปียโนไฟฟ้า มีลำโพงในตัว ในที่นี้เราจะใช้เสียงที่ออกจากลำโพงที่ได้ ผ่านไมค์คอนเดนเซอร์ ไปยังมิกเซอร์เพื่อทำการบันทึกเสียงครับ